สวัสดีค่ะทุกคน พวกเรา U2T ประสาทสิทธิ์ ชวนเที่ยวกินริมคลองณตลาดน้ำหลักห้า วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมประติมากรรมปูนปั้นบ้านครูสร้อยกันค่ะ ไปชมกันเลย ประติมากรรมเครื่องปั้นที่สวยๆในตำบลประสาทสิทธิ์ ครูสร้อย เปิดทุกวันที่ตลาดน้ำหลักห้า เริ่มมาจากรุ่นคุณพ่อ เพราะคุณพ่อจบมาจากเพาะช่าง หรือช่างปูนค่ะ เมื่อก่อนคุณพ่อรับทำวัด กำแพงวัด ทำมาเรื่อยๆ ต่อยอดมาเรื่อยๆ หลายสิบปี ปัจจุบันตอนนี้เป็นของรุ่นลูกไปแล้ว ทำมาได้ประมาณ สิบห้า ปีค่ะ เกิดจากการที่ได้เริ่มหัดทำกับคุณพ่อ นับได้ว่าเป็นงานปั้นที่ถ่ายทอดฝีมือจากรุ่นสู่รุ่นกันเลยแหละค่ะ และงานปั้นของที่นี่มีหลากหลายให้เลือกซื้อ และเขารับทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาด้วยนะคะ ใครมาแล้วก็อย่ามาลืมอุดหนุนบ้านครูสร้อยได้ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป พวกเราจะชวนทุกท่านไปเที่ยว กิน ริมคลองณตลาดน้ำหลักห้า ขอบคุณค่ะ